ไฟ มันไหม้ตรงไหนดับตรงนั้น ไฟมันไหม้ตอนไหนดับตอนนั้นน่ะนะความหมายเด้อโยมเด้อมองภาพดีๆเหมือนไฟไหม้ตอนนี้กำลังไหม้อยู่เนี่ยโอ้ยอย่าพึ่งเลย มืออื่นจังมาดับก็ได้ดอกไฟซื่อๆนั่น มันไม่ทันกินโยม ถ้าไฟไหม้ตอนไหนดับตอนนั้นนั่นแหละปฏิบัติธรรม นั่นแหละปฏิบัติถูก ปฏิบัติตรง พระสุปฏิปันโนนี่ท่านปฏิบัติถูกปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ คือถ้าเราทำแบบนี้มันชอบแล้วนะนะ ชอบแล้วก็คือถูกต้องดีงามแล้ว กิเลสเกิดตอนไหนดับตอนนั้นนั่นแหละคือปฏิบัติชอบ ปฏิบัติถูก ปฏิบัติตรง ตรงเวลาพอดีเป๊ะ ไฟไหม้ตอนไหนดับตอนนั้น ไฟไหม้ที่แขนดับแขนไฟไหม้ที่บ้านดับบ้าน ไฟไหม้เสื้อผ้าดับที่เสื้อผ้า อืม ฉะนั้นการปฏิบัตินี้จึงไม่ใช่ยากล่อมใจ เพื่อที่จะเราลืมสิ่งต่างๆไปแบบไม่มีสติปัญญา เราไม่ได้ภาวนาเพื่อที่จะหนีปัญหาโยม ยิ่งภาวนายิ่งรู้แจ้งรู้ชัดในปัญหา ถ้าภาวนาเป็นฟังธรรมะเป็นนี่ยิ่งเห็นทุกข์ แต่ถ้าฟังธรรมะยังไม่เป็นมันก็ไม่เห็นทุกข์ มันเห็นแต่ความมวลแต่ว่าอย่าแม่นเทศมวล เสียงกะมวลเบ้ากะดี เหตุผลกะเยอะ หน้าตากะน่ารักไว้รักซะดอก <laughs> เจิดเพอเบอร์เงิบ เราไม่ได้ภาวนาหรือปฏิบัติเพื่อหนีปัญหา หรือเพื่อเก็บกดปัญหา แต่มันตรงกันข้าม มันตรงกันข้ามเด้อบาดนี้เด้อ เราปฏิบัติฝึกจิตหรือ ฟังธรรมะทุกวันเนี่ย เพื่อฝึกให้จิตของเรามันรู้จักภาวะ เขาเรียกว่าสภาวะธรรม ถ้าเรารู้สภาวะธรรมนั่นแหละคือผู้รู้ ถ้ารู้แล้วเราจะเกิดความตื่นระวัง เหมือนไก่ป่าเนี่ย ไก่ป่านี่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นนะโยม เรามาดูไก่บ้านเนี่ยบัด บ่รู้หยังอย่างอย่างโตโซโตโซโตยโซย ไม่มีความระแวดระวังอันตรายอะไรเลยอย่างไปเซย บางที่อาตมาภาพเดินไปต้องต้องเดินไปเตะไก่นะเดินไปชนไก่เองอ่ะมันไม่ยอมหลบ มันไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่น ถ้าอยากเห็นผู้รู้ผู้ตื่นนั่นให้ไปดูไก่ป่า เวลามันจะกินอะไรมันระแวดระวังมันตื่นตาตื่นใจตื่นตัวอยู่เสมอ ถ้าเราอยากเป็นผู้ ผู้รู้ผู้ตื่นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเรื่องกิเลสดีๆให้จิตของเรามันรู้สภาวะของกิเลสในใจนั่นแหละ แล้วก็ตื่นรู้ซะบาดเนี่ย ตื่นก็คือเหมือนเราเห็นไฟไหม้เนี่ยก็จะพากันแตกตื่นวิ่งเอาน้ำมาดับได้ล่ะ นั่นแหละผู้ตื่น แก้ไขมันทัน ดับให้มันทันก่อนที่มันจะสายเกินไป เราเห็นกิเลสนี่ให้เห็นให้มันเหมือนไฟนี่ เหมือนไฟไหม้บ้าน พอเห็นไฟเริ่มไหม้ก็ตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้รีบกุลีกุจอวิ่ง ตาเหลือกตาลานมาดับส่วนตัว ฉะนั้นราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นก็ลองตะโกนแบบนี้เดี๋ยวราคะราคะราคะวิ่งหาไฟมาดับมันเนี่ย หาสุภามาดับมันสิ เอากรรมฐานความไม่สวยไม่งามมาดับมัน ราคะเนี่ยมันกลัวความไม่สวยไม่งาม ราคะเนี่ยมันคือมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรายินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ว่ามันสวยมันงามมันถือกิเลสมันถือสเปกมันถือใจ มันก็เลยเกิดราคะ นั่น ถ้าโทสะเกิดขึ้นก็ตะโกนเหมือนตอนไฟไหม้บ้านนี่โทสะโทสะว้ายโทสะเกิดแล้วเกิดแล้วก็วิ่งหาอะไรมาดับมันสิ เอาเมตตามาดับ